กดแล้วใช่ไหม
กดแล้ว
กดแล้ว ก็ นี่เลยมีดคัตเตอร์ ตัดไปเลย Handmade ตัด อันนี้เราเราก็ตัดให้มันถึงไอ้ ถึงลวดถึงเส้นข้างในมันไหม
อืมแล้วก็บีออก
นี่ อ่า ให้ถึงเส้นข้างใน หาคีมมาอะไรก็ตัดไปเส้นข้างใน โดยที่ไม่มีเครื่องมือนะไม่มีนะมีแต่คีม คัตเตอร์
ก็ตัด
แล้วก็ตัดไปเลย นี่ได้อย่างเงี้ย ให้มันเหลือแต่นี้ไว้ ทีนี้ เราก็เอามีดคัตเตอร์เราเนี่ย ตัดตรงเนี้ย
ให้มันเป็นอีกชั้นหนึ่ง
เออเป็นอีกชั้นหนึ่งถูก
ในชั้น
บากลง นี่เข้าเข้าหัว RG6 ปึ๊บแล้วก็เอาเนี่ยไอ้พวกเนี้ย
เอาลง
อ่าพวกเนี้ย พวกเนี้ยเราก็เล็มทิ้งไปเลย อันนี้เล็มทิ้งไป ทีนี้ ไอ้หัว ตัดหน่อยนึง ปั๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้ ดู กดเลย
กดแล้วพี่
โอเคหลังจากที่เราได้แบบนี้แล้ว เราก็จะ เล็มมันทั้งหน่อยเอาไอ้พวกนี้ออก เหลือไว้นิดหน่อยพอแล้วก็ไอ้เจ้าตัวเนี้ย เสียบเข้าไปเลย เสียบเข้าไปนี่ เสียบเข้าไป เสียบแล้วแล้วก็นี่เลยเครื่องมือย้ำ
แล้วก็ย้ำ
นะ ก็ภาพ กด โอเคเรียบร้อยแน่นหนา อืม
แน่น
แน่นปึ๊กเลย อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกัน อีกข้างหนึ่งเราก็ทำเหมือนกัน ตัดไม่ไหม อ่า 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 อืม เห็นไหมสวยงามตามท้องเรื่อง อืม แล้วก็ตัดอีกนิดนึงอย่าให้มันอันนี้ อย่าอย่าอย่าให้มัน ไปถึง ไปถึงสาย สาย อะไรนะ
ใส่หุ้มข้างในมันอีกทีหนึ่ง
อ่าสายสูงข้างใน อ่าแล้วก็ นี่แค่นี้ ก็ เล็มออก เล็มมันพวกนี้ออก แต่ระวังนิดนึงเพราะว่า เมื่อกี้มันกินมือไปแล้วรอบนึง แทงมือชุบ ทำอะไร อ่า ตัดนิดนึง ก็เราหัว หัว RG6 นี่แหละ ฝั่งนี้แหละ เสียบเข้าไป เสียบไป เสียบเข้าไป เสียบแล้ว ไอ้ย้ำแล้วก็
อืมย้ำเหมือนเดิม
อ่ะย้ำเหมือนเดิมปึ๊บ กด เข้าไป
เรียบร้อย
เรียบร้อย นี่ก็ใช้งาน อันนี้ก็ให้มันเหลือประมาณสัก หนึ่งมิล ตัดออก นี่ก็เหลือมิลหนึ่งมิล โอเค เสร็จเรียบร้อย